สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คุณได้ราชินีถือคทากลับหัว ส่วนเขาให้เด็กถือถ้วยกลับหัวนะคะ อ่า วันนี้ต้องระวังเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยได้ดั่งใจ แล้วก็อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดได้นะ มันจะส่งผลกระทบนะคะ ต่อ เอ่อ การตัดสินใจเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเป็นเรื่องความรักนะ แฟนคุณนะคะ ได้เด็กถือถ้วยกลับหัว วันนี้แฟนเขาก็คิดมากเหมือนกันนะคะ อารมณ์ก็ไม่คงที่นะ แต่เป็นเชิงของการคิดมากมากกว่านะคะ ไม่ใช่หงุดหงิด ดังนั้นเนี่ยวันนี้เมย์อยากจะให้คุณสองคนเนี่ยอยู่ใครอยู่มันนะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้กันเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นการเข้าใจผิดการทะเลาะกันได้นะคะ มีพลังงาน soulmate แล้วก็ listen to your intuition วันนี้จะตัดสินใจอะไรเนี่ย เอ่อ ใช้สัญชาตญาณแล้วก็ใช้หัวใจได้เลยนะคะ แล้วก็คุณสองคนมีพลังงานเนื้อคู่กัน ดังนั้นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ ให้ที่ว่างกันก่อนวันนี้ คนโสดสนิทนะคะ อยากให้พักเรื่องความรักไว้ก่อนนะคะ วันนี้คนที่เข้ามายังไม่ใช่ รอเจอคนที่เป็น soulmate นะคะ